ลดแรงมากเลยแม่ตัวนี้นะคะ วันนี้ขอจัดโปรให้เสื้อตัวนี้นะคะไอชุดเดทตัวนี้นะพี่เดทลูกไม้นะคะ พี่แต่งลูกไม้แบบนี้นะ ซับในตรงลูกไม้ให้อย่างดีเลยค่ะ พี่ตัวนี้เป็นคอปกนะเป็นชุดเดทนะคะ พี่ด้านหลังนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่ด้านหลังของเขาจะไม่ยืดและไม่มีซับในนะ ด้านหน้าแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มนะซับในด้านหน้าเนื้อหนาอย่างดีเลย งานเป็นคอปกนะคะ พี่และกระดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ด แขนใส่สบายเลย พี่ไม่ต้องกลัวเลยนะ ตัวนี้งานเป็นสาวอวบนะ งานเป็นของสาวอวบนะ ลูกไม้นะคะ พี่ผ้าดีมากๆเลยตัวนี้งานเกรดขายส่ง รุ่นนี้นะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบ นิ้วค่ะ เป็นชุดเดทเป็น free size มีไซส์เดียว ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย ตัวนี้ลดให้แรงๆเลยค่ะ ตัวนี้ขอให้นะพี่ สองสี่เก้า รายละเอียดนะพี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบ นิ้วนะคะ พี่ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินเป็นทรงสุภาพปิดเข่านะ ตัวนี้ ให้โปร สองสี่เก้า พี่เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่สีให้ดูนะคะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลัก ถ้าพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสให้ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ตอนนี้ถ้าพี่จะรับสีนี้พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะ เดี๋ยวดูสีนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ ตัวนี้นะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะพี่ และสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะ ให้โปรนะลดแรงๆเลย สองสี่เก้า เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆเลยลินินผสมฝ้ายแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ซับในตรงลูกไม้ให้อย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวชุดอยู่ที่ สี่สิบ นิ้วค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะ เดี๋ยวจะไล่สีกลับไปให้ดูนะ สีนี้ค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะ สวยมากๆเลย และสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกรมนะคะ พี่นะคะพี่ สีสุดท้ายค่ะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สองสี่เก้า เท่านั้นนะ ผ้าดีมากๆเลยตัวนี้ ลดแรงมากเลยแม่ตัวนี้นะคะ วันนี้ขอจัดโปรให้เสื้อตัวนี้นะคะไอชุดเดทตัวนี้นะพี่เดทลูกไม้นะคะ พี่แต่งลูกไม้แบบนี้นะ ซับในตรงลูกไม้ให้อย่างดีเลยค่ะ พี่ตัวนี้เป็นคอปกนะเป็นชุดเดทนะคะ พี่ด้านหลังนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็น ลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่ด้านหลังของเขาจะไม่ยืดและไม่มีซับในนะ ด้านหน้าแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มนะ ซับในด้านหน้าเนื้อหนาอย่างดีเลย งานเป็นคอปกนะคะ พี่และกระดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ด แขนใส่สบายเลย พี่ไม่ต้องกลัวเลยนะ ตัวนี้งานเป็นสาวอวบนะ งานเป็นของสาวอวบนะ ลูกไม้นะคะ พี่ผ้าดีมากๆเลย ตัวนี้งานเกรดขายส่ง รุ่นนี้นะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบ นิ้วค่ะ เป็นชุดเดรสเป็น free size มีไซส์เดียว ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย ตัวนี้ลดให้แรงๆเลยค่ะ ตัวนี้ขอให้นะพี่ สองสี่เก้า รายละเอียดนะพี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวชุด สี่สิบ นิ้วนะคะ พี่ไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินไปส่งสุภาพปิดเข่านะ ตัวนี้ให้โปร สองสี่เก้า พี่เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่สีให้ดูนะคะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลัก ถ้าพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสให้ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ตอนนี้ถ้าพี่จะรับสีนี้พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะ เดี๋ยวดูสีนะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ ตัวนี้นะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะพี่ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะ ให้โปรนะลดแรงๆเลย สองสี่เก้า เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดรสผ้าดีมากๆเลยลินินผสมฝ้ายแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ซับในตรงลูกไม้ให้อย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวชุดอยู่ที่ สี่สิบ นิ้วค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะ เดี๋ยวจะไล่สีกลับไปให้ดูนะ สีนี้ค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะ สวยมากๆเลย และสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกรมนะคะ พี่นะคะ พี่สีสุดท้ายค่ะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สองสี่เก้า เท่านั้นนะ ผ้าดีมากๆเลยตัวนี้